สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่เปิดเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
คุณเจฟมันเข้ามาอีกแล้ว
เล่นด้วยแต่ขี้เกียจอ้าว แล้วตอนไหนก็บอกแล้วเข้าแน่นอน
เอ้า เป็นไรตายนม
พี่วาน ติดใจไงติดใจไง
ดาวสองคน
โอ้ เรามี มีวิ่งออกไปมีวิ่งออกไปมีวิ่งออกไปตัวนึง
สวย พี่มี่มาคอมเมนต์ในเฟซมาคอมเมนต์ในเพจวีอะมาคอมเมนต์ในไลฟ์อะว่าวี
ฉันต้องการกล่องยา
อ่ะ
จับมันหักคอเลยลูก
ได้ได้ได้
โดนแบนไปเดือนนึง
ค่ะ ปล่อย
ครั้งแรกก็ทำมาเจ็บเป็นตื้อตา
เสียงสักครั้งเล ย
คุณเมื่อกี้ใครต่อยอะ
ไม่ใช่ฉันอะ
เพื่อนในตี้หรือเปล่า
ลองลาย
อ๋อ รู้ละ ขอบคุณมากนะที่ต่อย น่ารักที่สุด มันลงบนหลังคา มันก็ต่อย เรียบร้อย ตายไปดี เพื่อน ไม่นะเพื่อน
อะไร
ไอ้เจ็บ
up time คืออะไร up time คือเวลา stream ครับเวลา stream ของสตรีมเมอร์นี่แหละไม่ใช่ไม่ใช่เวลาของคนดูใช่ปะคุณมันเป็นเวลาของสตรีมเมอร์ใช่ปะ
ของสตรีมเมอร์ของสตรีมเมอร์
ว่า stream แบบว่า stream
บางคนก็อยากรู้ว่า stream มานานแค่ไหนแล้ว แต่ก็ไม่รู้ไง
พี่ stream มาสองปีแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ stream นี้สิ ในไลฟ์ไม่ใช่แบบระยะเวลาทั้งหมด เอ๊ะ
คนดูนะ อ้าวไม่มีไม่มี skill เอาเอาเอาไม่มี skill เอามีคนไม่มี skill ครับเอาเรียบร้อยโดนสอย โดนสอยไปดีโดนสอย
เยอะมากอยู่ตรงวีสามตัวคุณ
สอยสอยสอยครับสอย วันที่จริง อาจจะเปิดตาแรกกับพี่บอสดีกว่า
จริงๆก็สี่แหละแต่วีฆ่าตายไปแล้ว
ถ้าพี่บอสเปิดทีมเปิดตาแรกเราเปิด เปิด
นี่วีฆ่าไปสอง
สปอตเตอร์พี่กำลังขี้เกียจอยู่กำลังแบบตื่นตื่นนอนใหม่อยู่ยังยังยังไม่เล่นสปอต
น้ำตาตกไปดิ
น้ำตาตกลงจงจากหัวใจที่คอตอนแรกเปิดคนดูครับ
เอ้ยยึดวงเลย ยึดวงเลย
วันนี้ผมจะชนะทุกตาแล้วผมจะรู้สึกจะเล่นอย่างมีสติ
บ้านแนวมีบ้านแนวมีคน พูดไปไม่ถึงสองวิสติแตก <laughs>
จากสามเดือนเหลือสามวันนี่แหละ รักแท้แพ้ Facebook เคยได้ยินไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่รู้
เรือแปะ
พูดเรื่องออกก็คิดเรื่องออกก็พูดไปแล้วแหละ เราเล่นซีซีท้ายปีได้ได้ได้ มันมีมันจะมีช่วงคุณพี่ทอดทิ้งอยู่แหละมาเล่นได้
เวอร์ เอ๊ะ ก็โอ้เจ็บเอ้ย ก็บอกอยู่ตรงนั้นมีคนเองก็ยังจะไป
เยี่ยม
ทำไมเพจ
หา
เลย
ไม่เจอเลยบอสเพจไหน
โอ้แถหน้าเข้าไปหาคน
ใช่ ดูมันแท็กของพี่สวัสดีครับพี่บอ้สสวัสดีครัช
ไอ้เจ็บเอ ย
สวัสดีครัช
ดาวไปดิ
ครับ ไปเพียงพอ
ดีครัชเบบี้วาซาบ
นี่ไงพี่กายมาสวัสดีพี่กายสวัสดีครับตามแปดร้อยสามแปดร้อยเหมือนเดิ เฮ้ย
ฝากซ้ำหน่อยนะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ื มขออนุญาตนะครับขออนุญาตเพจนี่แหละหายากมากมันไปเจอเพจสำรองหรอพอมันชอบขึ้นเพจสำรอง
ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งคน
ต้องลบเพจสำรองออกก่อน แล้วค่อยสร้างใหม่เวลาจะ stream ชอบขึ้นเพจสำรองมันชอบแบบไปหาเพจเพจสำรองเราเพราะชื่อมันชื่อเดียวกัน ลบออก
หมด
เรียบร้อย
เย้ คิดถึงฉันไหม คิดถึงสิ
โอ้ย
ปุ่มยิงปรับเท่าไหร่ครับ ทำไมใหญ่จังแปดสิบฮะ
ก็ ลบออกได้ได้ได้ขวัญก็นานนะพันเก้าร้อยพันเก้าร้อยอยู่
ไม่ปรับแปดสิบ
ยอดเลย นี่ดูดูเจ้าของเพจเจ้าของเพจครับ สิบสองคิวตอนนี้ค่าเยอะนะ นี่ไงเก้าร้อยยังไม่ถึงครึ่งของขวัญเลยนะจริงขวัญสุดยอดเลย